ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตัดทิ้งเจมิ้นนะครับแม่เจมิ้น ตัวที่เจมิ้นให้มารู้สึกว่า2งวดแล้วนะ แต่ไม่เข้านะครับบอกว่าไม่เข้าไม่ชอบตัดทิ้งนะรู้ไหมว่าแอดถึงทำไมถึงพูดว่าไม่ชอบให้ตัดทิ้งเพราะว่าแอดเลยบอกว่าเจมิ้น ถ้างวดนี้นะของเจมิ้นไม่มานะ ผมจะให้ FC เลือกไปตัดทิ้งเลยนะคือชุดของเจมิ้นไม่เข้าอ่ะสมมุติว่ามี6ตัว6เลขเนี่ยมันไม่เข้าอีกบอกให้ FC เนี่ยไปเลยไอ้6ตัวเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ถูกหรอกนะผมบอกอย่างนี้พูดอย่างนี้เจมินบอกเอาเลยแอดเอาเลยเผื่อมันเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับ FC นะแต่ผมก็พูดหยอกไปนะเพราะว่ามันเพิ่งแค่2งวดนะครับถ้าไม่แม่นไม่ถูกแอดก็คงไม่เอามาพูดคุยแต่ถามว่า บางคนถ้าสมมุติว่าไม่ชอบคนเนี้ยคิดว่า เนี่ยกำลังจะเกิดเนาะนะครับ สมมุติว่า คุณไม่ชอบเลขของคนนี้คิดว่าเขาให้มาแล้วไม่เคยเข้าผมให้เอาไปติ๊กไว้เลยนะสมมุติว่าเขาให้มาอ่ะนี่นะครับงวดที่เจมินให้มา งวดที่เจมินให้มาเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยให้มา25 25 35 4 24 34นะครับ อันเนี้ย6ตัวเนี้ย มันคิดว่าไม่มามันเป็นงวดที่2แล้วมันไม่มางวดที่3ไม่มาอีกงวดที่4ไม่มานี่ใช้6ตัวเนี้ยไปตัดเลยนะถ้าใครบอก6ตัวนี้ไม่มีคิดว่าไม่ถูกแน่นอนไม่มีวันถูกแน่นอนอย่างนี้เจมินเลยบอกอ๋อนั่งหัวเราะเจมินก็นั่งหัวเราะใหญ่เลยนะบอกเอเอสคิดได้ไงเอ้า การที่เรามาให้ตัวเลขอย่างน้อยคนที่จะให้ถูกเนี่ยมันใช้แค่1นะ1ใน100นะจะให้ถูกแต่ถ้าให้ผิดเนี่ย1ใน6นะของเจมิน6ตัวนี้ให้ผิดผิดคือผิดแน่มันเป็นหลักเกณฑ์เราก็ไปตัดตัวเลือกโอ้6ตัวนี้ผิดแล้วไม่เอาดีกว่านะอันนี้เป็นการ แซวกันนะเป็นการแซวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เอามาฝากก็เอามาเลือกดูนะว่าเจมินนะ เพิ่งให้ผมมา2งวดนั่นแหละผมก็แซวเล่นเพราะว่า งวดที่ว่าผมเคยพูดแล้วก็บอกว่าเจมิน ส่งมาก็ได้ไม่ส่งส่งมาเดี๋ยวผมก็จะเอามาแบ่งปัน FC เพราะว่าช่วงที่ผมไม่ได้พูดอ่ะแต่เจมินก็นอยไปพักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ส่งมาให้ผมเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งมาให้ก็เพิ่งส่งมา2งวดล่าสุดแล้วก็2งวดล่าสุดเนี่ยไม่เข้าผมก็เลยพูดหยอกไปพูดดัดไปเล่นๆบอกว่าเจมิน ถ้าของเจมินนะไม่เข้าอ่ะผมก็มีหลักเกณฑ์นะให้ FC ให้นักเรียนทางโรงเรียน Pnewssurin Thailand เอาไปพิจารณาว่าคุณครู การบ้านของคุณครูให้มา นักเรียนไปทำแล้วสอบไม่ผ่านเลยนะสอบไม่เคยผ่านเลยนะก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะให้นักเรียนทางห้อง Pnewssurin Thailand บอกว่าถ้าเจมิ้นให้สูตรนี้มาไปตัดออกเลยใครให้มาตัดออกตัดออกจะได้เหลือตัวเลือกน้อยสุดนะบอกไปแบบนี้ใช่ไหมนะเป็นความคิดที่ใช้ได้นะว่างั้นเขาบอกว่าอ๋อผอ.ประวัติเนี่ยคิดได้ไงท่านเขายกให้เป็นผอ.อีกโอ้ยนะแค่คุมแค่โรงเรียนแค่นี้เป็นพันโรงก็พอแล้วปัดกวาดเช็ดล้างห้องน้ำให้เขาก็พอแล้วไม่ต้องยกให้เป็นผอ.อำนาจให้สูงเกินบอกว่าผอ.โรงเรียน <laughs> นะครับคุยกันสนุกสนานหยอกล้อกันตามภาษาคิดว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะก็พี่ เจมินก็ บอกว่าก็ดีเป็นความสนุกสนานทางที่แอดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในการแนวทางแล้วก็อาจจะเอามาให้ FC ได้พิจารณาคิดกันอีกทีหนึ่งอ่ะมาดูว่างวดนี้จะ เก็บไว้หรือคัดออกนะของเจมินนะงวดนี้จะเก็บไว้หรือคัดออกนะใครชอบก็เก็บไว้ใครคัดออกก็คัดออกว่าของเจมินเนี่ย6ตัวนี้ไม่มาแน่อย่างนี้นะแต่ว่าแอดเชื่อมั่นเพราะว่า เพิ่ง2งวดนะเพิ่ง2งวดให้กำลังใจเจมินนะนะครับให้กำลังใจเจมินกับ0646 0646 0441 0441แล้วก็0161หลายคนมองไปที่ตัวนี้แหละตอนนี้หลายคนมองว่าน่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ทำไมมาเข้ากับของแอดไง มาเข้ากับของแอดพอดีเนี่ย01กับ61เมื่อวานนะแอดประวัติบอกแล้วว่าเอ๊ะมันมีตัวที่แอดชอบนะแต่ว่าแอดก็ไม่ได้ถูกมาบ่อยแล้วนะเพราะว่าที่แอดพูดเขาว่า มันหลุดนะเนี่ย เห็นไหม61กับ01นะ61กับ01แต่01ที่แอดบอกเมื่อวานก็คือตัวที่แอดชอบกับตัว50แล้วก็ตัว21แต่อันนี้เจมินใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับแม่นะครับอันนี้ของเจมินอันนี้ของแอดประวัตินะก็จะมาคล้ายกับแอดประวัติเนาะของเจมินนะครับอันนี้ของเจมินนะครับเจมินก็จะมี06 46แล้วก็04แล้วก็41แล้วก็01แล้วก็46อันนี้ของเจมินนะแต่ใครไม่ชอบเนี่ย ตัดออกไปเลยตัดออกไปเลย <laughs> ใครไม่ชอบตัดออกไปเจมินให้มานี่โอ้ยไม่เคยเข้าเจมินเขาไม่ซีเรียสนะก็เป็นคนเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานของเจมินเขาเป็นสไตล์ของเจมินแต่ว่า จะบอกว่าเจมินเมื่อไรจะเปิดตัวเปิดเผยสักทีบอกออกหน้าออกตาให้ทาง FC ก็ได้เห็นหน่อยเป็นคนตลกแบบเนี้ย FC ของโรงเรียนน่ะ นักเรียนของโรงเรียน Pnewssurin Thailand นะเขาชอบคุณครูสไตล์นี้ <laughs> นะครับก็เลยบอกว่าอ๋อท่านผอน่ะเอาไปบอกเลยนะถ้าใครคิดว่ามันไม่เข้านะ6ตัวเนี้ยให้ตัดออกแล้วไม่ต้องเลือกเพราะว่าให้มันไม่เข้าจริงๆว่างั้นนะพูดหยอกกันไปนะครับแต่เป็นตามภาษากันนะครับก็ถือว่าแซวกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใครชื่นชอบของเจมิ้นก็มาช่วยเป็นกำลังใจติดตามให้กำลังใจเจมิ้นด้วยว่า งวดนี้ขอให้เข้าไม่04ก็61เนาะเพราะว่ามันตรงกับเลขแอดนะ ไม่04ก็61นะแต่ว่า ไม่04ไม่01ก็61แม่เดี๋ยวมาติ๊กไว้ว่าตัวชอบแอดประวัติดิเดี๋ยว แอดประวัติขอกลมๆไว้แล้วกัน ขอกลมๆตัว2ตัวนี้ไว้ก่อนนะ ให้เป็นตัวเด่นไว้เลยให้เจมินเผื่อเจมินเข้านะงวดนี้อ้าวเมื่อกลมๆของเจมินให้แล้วนะนี่แอดประวัติขอกลมๆไว้แค่นี้นะจะถูกจะผิดจะอะไรก็แล้วแต่นะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่บางคนก็แม่นหลังหวยออกครับให้ไปดูคลิปแอดตลอดเลยนะ ขอใส่สีนี้ไว้ก่อนนะตัวเด่นนะแอดประวัติ ขอเอาตัวนี้เป็นตัวเด่น10กับ61นะ01กับ61นะแอดประวัติขอเอาเป็นตัวเด่นก่อนนะครับของเจมินนะใครชื่นชอบเจมินก็ติดตามแล้วกันเนาะนะครับกับเจมินสไตล์ของแอดประวัตินะครับการเรียนการเข้าห้องเรียนการนี่ก็ใกล้จะถึงวันแล้ววันนี้วันที่26แล้วก็ใกล้วันเข้ามาทุกทีนะเดี๋ยวก็เราก็ค่อยมาทบทวนวิชาการเรียนกันอีกทีว่า นะครูคนไหนอาจารย์คนไหนกูรูคนไหนที่ให้การบ้านเรามาแล้วเราจะเอาน่าจะเอาไปสนใจน่าจะเอาไปติดตามเนาะนะครับอย่างเช่นแอดประวัติก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาคัดทั้งหมดทั้งปีที่แล้วนะทั้ง ยกทั้งปีที่แล้วกับปีนี้ว่าสถิติเป็นยังไงนะสถิติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยตัวชอบของแอดประวัติอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่เกณฑ์ที่ให้ไปแบบนี้นะครับก็ ใครที่ดูแล้วใครชื่นชอบก็จัดไปเนาะนะครับของเกณฑ์ชุดชอบของแอดประวัติของเจมินก็เป็นสไตล์ของเจมินเป็นสูตรของเจมินมาบางทีสูตรของเรามันมาตรงกันบางทีบางคนบางท่านก็บอกว่า หลังหวยออกแม่นต้องไปดูด้วยนะครับต้องไปดูด้วยว่า ก่อนที่จะ ออกเขาปล่อยตัวไหนเขาให้วิชาไปตัวไหนให้เรียนรู้ว่าตัวไหนว่าการบ้านของวันที่1เมษายนเนี่ยนะวันที่1เมษายนเนี่ยนักเรียนไปทำการบ้านจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านมันก็อีกทีหนึ่งแต่ถ้าถามว่าบางคนชื่นชอบก็เอาไปถ้าคนไม่ชื่นชอบก็เอาไปพิจารณาว่าเอ๊ะสูตรเนี้ย ของเจมินเนี่ยไม่เข้าเลยเหมือนที่ผมพูดก็ไปตัดออกมี100ตัวคุณตัดออกไป6ก็เลยเหลือเยอะและไอ้ตัวที่คุณ รักอ่ะมันก็จะได้เหลือเยอะอย่างเช่น แม่ผมทองคุณชอบของแม่ผมทองคุณเอาของแม่ผมทองไปแล้วคุณก็มาดูว่าคนเนี้ยกูรูคนนี้ เน้นของปู่หงนะครับของอาม่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ของปู่สะอาดอะไรเนี่ย ที่แอดประวัติเอามานำเสนออยู่ในช่วงนี้นะครับก็ลองเอาพิจารณาเดี๋ยวจะมีอยู่นะหนึ่งกูรูเริ่มที่จะส่งแนวทางมาให้แอดประวัติพูดแล้วนะครับก็ใครที่มีแนวทางใครที่มีคิดว่าแนวทางตัวเองเด็ดคิดว่าแนวทางตัวเองดีคิดว่าน่าจะเข้าแล้วก็เข้าเป็นประจำนะก็ส่งมาเดี๋ยวแอดประวัติเอามาพิจารณา ตอนนี้ คุณยายสายบุญอ่ะผมพักอยู่หลายเดือนนะยังไม่ได้เอามาออกเพราะว่า รู้สึกว่า ยังไม่เข้าติดกันนะยังไม่เข้าติดกันก็เลยตัดไว้ก่อนนะตัดไว้ก่อนพักไว้ก่อนแต่ว่าก็อาจจะเอาตัวของอาม่าแม่ผมทองปู่หงอะไรเนี่ยเอามาออกให้ฟังกันก่อนแล้วก็ปู่สะอาดตอนนี้กำลังติดโพยอยู่ผมก็เอาอาจารย์กูรูนะครับกูรูของท่านเอามาแต่ว่าของคุณยายสายบุญนะผมก็นี่แหละผมก็พิจารณาอยู่ก็แกก็ส่งมาทุกงวดแหละแต่ว่าผมก็พิจารณาว่ามันยังไม่ถูกยังไม่ออกผมก็ยังไม่เอามาฝาก FC เนาะยังไม่เอามาให้นักเรียนทางโรงเรียน Pnewssurin Thailand นะครับอ่ะตอนนี้ เลื่อนจากพันโรงมาเป็นผอ.แล้วเด้อนะ เลื่อนเขาให้เลื่อนและให้เลื่อนขั้นมาเป็นผอ.แล้วนะครับนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับคุณทุกคนทุกท่านอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดประวัติด้วยนะครับในทางช่องคุณประวัติทีวีและก็ทาง ของแม่เลี้ยงชบาแก้วและทาง YouTube Pnewssurin Thailand โอ้โหหลากหลายนะครับไม่รู้ว่าจำกันได้ไหมทำไมไม่ใช่ชื่อเดียวกันบางทีเราทำอันนี้มาก่อนแล้วเรามาทำแล้วทีนี้มันมีปัญหาเราไปแก้เราไปแก้เราไปเปลี่ยนแปลงอยู่ก็เลยยังไม่ได้ใช้ชื่ออันเดียวก็ถ้าอยากจะ search อยากจะพิมพ์หาเขาพิมพ์ว่าคุณประวัติทีวีก็ได้นะครับก็จะขึ้นเนาะนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่กับคุณประวัติทีวีแล้วก็ค่อยๆไปหาเรื่อยๆนะครับขอบคุณกับการเข้ามาเป็นเพื่อนขอบคุณในการเข้ามาเป็นนักเรียนทางห้อง โรงเรียนของ แอดประวัตินะโรงเรียน Pnewssurin Thailand กับคุณครูประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการให้ ความอวยพรหรือว่ากำลังใจต่างๆที่ให้มาเนาะนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับบางคนบางท่านนะครับก็ยังไม่ได้ติดตามแอดประวัติอาจจะเข้ามาอาจจะมอง อาจจะดูแล้วว่าเขาเป็นคน ว่าผมไร้สาระผมก็ไร้สาระอีกแล้วนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำจัง แล้วก็คิดว่าการที่นำเสนอผมจะไม่ค่อยนำเสนอสเปะสปะ ผมจะพยายามที่จะคัดพยายามที่จะเน้นมาให้แล้วกันนะครับ ก็บางทีกูรูที่เราไปทำบางจุดบางที่ที่เราไปหานะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจท่าน หรืออาจจะถูกใจท่าน บางคนท่านไม่ชอบ แต่มันก็มีคนที่ชอบ บางส่วนเราไม่ชอบ เราก็ไม่สมควรที่จะไปคอมเมนต์ไม่สมควรที่จะไปพูดคุย ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ บางทีบางอย่าง มันไม่ได้ว่าอ่ะสมมุติว่าเราชอบคนเนี้ย เราก็ไปลองดูว่าคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะอาจารย์คนนี้ร่างทรงคนนี้นะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนแม่กายอย่างเงี้ยนะครับท่านกว่าท่านจะมีชื่อกว่าท่านจะมีคนรู้จักกว่าคนที่จะนับถือท่าน ท่านก็โดนประมาทโดนกล่าวโดนด่ามาตั้งเยอะแยะอย่างหลายๆคนหลายๆกูรูอย่างเช่นผมเคยอยู่กับอาจารย์นะหลายๆอาจารย์มานะบางคนก็ ไม่เคยรู้จักพออยู่ๆมาแล้วก็ มีชื่อมีเสียงมาทุกคนก็รู้จักทุกคนก็เริ่มนับถือนะครับก็เริ่มปกตินะในการที่จะนับถือใครแต่ละคนแต่ละท่านเนาะนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเราด้วยเนาะนะครับก็วันนี้พูดคุยแค่นี้ก่อนว่าจะไลฟ์สดก็ยังไม่มีโอกาสได้ไลฟ์เดี๋ยวอาจจะ หาโอกาสอยากหาโอกาสมานั่งคุยกันไลฟ์สดแบบสดๆแล้วก็ได้ตอบโต้กันบ้างเนาะนะครับใช้เวลาสักวันละ20 นาทีอะไรเนี่ยต่อวันเนาะเราได้พูดคุยกันอ่ะโอเคนะครับกับเจมินก็ฝากฝังไว้เพียงแค่นี้กับชุดของเจมินนะครับ06 46 04 41แล้วก็01แล้วก็61นะครับก็ใช้ ถ้า3ตัวก็เอาคิดง่ายๆเนาะ <laughs> ก็คือ3ตัวกลับนั่นแหละครับ064นะเนาะนะครับนะครับ0 0 6 4 6 6 4 1นะ0 6 1นี่ประมาณนี้ครับนะครับ3ตัวเผื่อใครถามหาไม่มีอะไรหรอกเอามาพูดคุยซื้อๆตัดออกก็ได้เด้อของเจมินถ้าไม่ชอบนะครับเจมินไม่ว่า แต่เจมินขอร้องให้ดูด้วยแอดประวัติขอร้อง <laughs> บ๊ายบายขอบคุณมากครับรักทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม